ผิวสวยครบทั้งชุ่มชื้น ปกป้องและก็ฟื้นฟูนะคะ โมลิรวม 3 พลัง Hyaluronic Acid นะคะ เติมน้ำกลีเซอรีน กักเก็บความชุ่มชื้นวิตามิน E นะคะ ที่ปกป้องผิวจากมลภาวะ พร้อมแอสตาแซนธินยกกระชับขั้นสุดนะคะ ผิวฟูเด้งใสในขวดเดียวค่ะ นี่ ใช้ง่ายมาก คือผิวดูแบบเด้งฟูขึ้นทันทีเลยนะ วันนี้เราจะเตรียมผิวก่อนแต่งหน้ากัน สวยๆค่ะ คือเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ ลองหาซื้อมาใช้นะคะ นี่ ขวดนี้นะ โมริ โมริ แอสตาแซนธิน ลิฟท์ มอยส์ โลชั่นนะคะ ขนาด 120 ml ค่ะ